นี่ครับพี่น้อง ตอนเช้าเฮาแต้มบักใหญ่เลยครับ นี่ครับหมานมาครับพี่น้อง สบายสบาย ลูกอิสานสวัสดีตอนเช้าครับผม สิพาไปยามบ่วงหนูครับพี่น้อง หลังจากเมื่อคืนเฮาได้มาแต้มหนึ่งครับ พยายามตอนเช้าเบิ่งครับ เฮาสิหมานบ่ ก็สิลมๆ แน่ครับ ลมๆ เย็นๆ แน่ครับ อากาศตอนเช้ามื้อนี้ ทุ่งนาเฮาคือเก่าแหละครับ เดี๋ยวสิพาไปยามหนูครับพี่น้อง สิมีแต้มบ่มื้อนี้ ไล่กันสนั่นยามมื้อเช้าไก่ก็ได้ ไปครับ ปล่อยไก่ลงทุ่ง กินข้าวตกข้าวเหี่ยครับ พาไปยามหนูกันครับพี่น้อง ยามมีครับ ใส่เต็มใบคือเก่า มันก็บ่ทันเป็นหยัง มันก็อยู่ซื่อๆ อยู่นะครับ พาไปยามไฮ่นากัน หม่องป่าเขาที่เฮาได้เมื่อคืนนี่นะครับ นี่ครับ เมื่อคืนเฮาก็ได้อยู่ไฮ่นาลูกเขานะครับ มาแต้มหนึ่งครับเมื่อคืน มายามตอนเช้าสิมีบ่ครับอยู่นี่ มาลุ้นตอนเช้ากันครับ หมานบ่หมานมื้อนี้ ใส่ไปนำ หลงหม่องไปนำ กูไปนำครับตัวนี้ บ่ทันถืกครับ ไปกันอีกครับพี่น้อง ยามไปนำกันอีก ทางเป็นแป้นเลยครับ เป็นยังไง นี่สิมีหนูตัวเดียวแต่เมื่อคืนนี่บ่พี่น้องเอ้ย ไม่มีอะไร ยังบ่มีหยังเลยครับ เช้ามานี่ พยายามไปนำกันอีกครับ มาครับพี่น้อง พามายามส่งลุ่มนำกันครับ แถวสระเฮานี่นะ แถวสระหางนาเฮานี่นะครับ ใส่ถิ่มไว้ลองเบิ่ง โห สิมีหนูบ่มีคือกันครับ กว้างก็เริ่มเก่าแน่แล้วล่ะ มันมีหยังครับ แดด หมานบ่หมานนี่ ไม่มีหยังเลยครับ ลุ้นนำกันไปเรื่อยครับพี่น้อง ไว้ก็กวาดอยู่นี่อยู่ แต่ก็คือบ่ถืกนะครับ นี่ครับพี่น้อง ไปทางใดนี่นะอย่าง นี่กวาดที่ทางอยู่ แต่ว่าก็บ่ทันถืก อุ้ย นี่ครับพี่น้อง มาแล้วครับ มาแล้ว ถืกอยู่ครับ ถืกอยู่ หมานมาแล้ว โอ้ย งามๆ เลยครับพี่น้อง งามๆ มาแล้ว งามๆ มาแล้วนี่ เห็นบ่ครับนี่ มานะครับ มาแล้วครับ ขออนุญาตเก็บกันครับพี่น้อง เช้านี้เขาก็มาอีกแต้มหนึ่งนะครับพี่น้อง พยายามไปอีกกันครับ เหลืออีกอยู่ เหลืออีกอยู่บ่วงเฮา ใส่ตามความคิดคาดเดาว่านะครับ หมานอีกบ่ ลองเบิ่งครับพี่น้อง เป็นจั่งใด มาลุ้นนำกันครับ หาอยู่หากิน สูตรฉบับปลูกอีสานเฮานี่นะครับ รูด หลังนี้รูด ครับเนาะ หลังนี้รูด เนี่ยยามกันไปอีกครับพี่น้อง นี่บ่ มีฮอยเพิ่นแล่นอยู่ได้นี่ นี่ครับ นี่ใส่ถิ่มไว้ก่อนครับพี่น้อง จึงสิมายามเอามื้ออื่นเช้า เห็นของงามๆ ก็ใส่ทิ้งไว้ก่อนนี่ครับพี่น้อง ครับ เดี๋ยวมื้อแลงนี่พามายามใหม่ครับพี่น้อง ซุมเล็กคือก็สิใส่ไว้ก่อนนะครับ มายามเอามื้อแลงอีกเทื่อหนึ่งครับพี่น้อง จะหมาน เดี๋ยวขอยามซุมนี้ไปก่อนครับ นี่เอาไว้นี่ก่อน รูดครับพี่น้อง รูด ใส่ทิ้งไว้ก่อนครับ รูดปรับบ่วงไว้ครับ แก้มือใหม่มื้อแลง เพื่อหมาน เขาฟักอยู่นะครับ แต่ว่าเฮาก็สิบ่เฮ็ดหยังครับ เพราะว่าเฮามาใส่แต่หนูครับพี่น้อง อยู่ไกลมันเกินไป กวนนกเขา ย้ายออกครับตัวนี้ นี่ครับพี่น้อง เบิดละ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างที่ เดี๋ยวมื้อแลงสาดไฟดีๆ กันครับ สิพามายามนำกัน ลองเอาบ่วงนี่หม่องหั้นย้ายมาฝั่งนี้มันก็สิคือบ่ครับ ใส่ไปนี่แล้วครับพี่น้องนี่ ขวดนี่ไปเอา ลืมบ่ได้เอาถุงมาครับตอนเช้า ใส่ไปนี่ครับ ลองเบิ่ง เพื่อหมาน มาคล้องนะ เขาก็ใส่ถิ่มไว้นี่อยู่เมื่อคืน บ่ทันมีหยัง แล้วครับพี่น้อง มาอีกแต้มหนึ่งนะครับ เช้านี่เป็นสองครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งนำกันครับ นี่ครับพี่น้อง ตอนเช้าเฮา แต้มบักใหญ่เลยครับ นี่ครับ หมานมาครับพี่น้อง พอได้อยู่ได้กินครับ มื้อคืนแต้มหนึ่ง เช้ามาอีกแต้มหนึ่งครับ นี่ครับ เช้านี่ก็หมานคือเก่าครับพี่น้อง ครับ พ้อกันใหม่คลิปใหม่คลิปหน้าครับผม แล้วคลิปนี้ สวัสดีครับ